แฮมเบิ่งหน้านั่นนะ เฮ้ย นั่น นอน มาแต่ไสหดสวน โอ้ย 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 <laughs> โอ้โอ้ โอ้ย จอมป่วน ไปแม่แล่น แล่น แล่นไหม หุ่น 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 หุ่นหมูหันอยู่หุ่นไปแม่ ไป ย่าง ย่าง หุ่น หุ่น <laughs> เฮ้ย เบิ่งหน้ามันแน่น่ะ นั่งเฮ็ดหยังหวาน หน้าลายเบิดหุ่นไปหดสวนโอ้ย หน้านั่นน่ะ เปียกเบิด เล่นน้ำแต่ดึกแต่ดื่น หุ่นมือดำดำ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไปไปเปื้อนเปื้อนพุ่นน่ะ เฮ้ย ไปไปไปหาหยอกกันพุ่น พอแล้วพอแล้ว มันเปื้อนเห็นว่านี่ดำเบิดแล้วนี่ โอ้ยคันได้หยอกนะ <laughs> ไปหยอกหันพุ่นไป เออเออเออ อือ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  ไปแล้ว